ช่วยด้วยที่บอกให้ปล่อย
ได้ยินเสียงน้องสะใภ้ ขอความช่วยเหลือนะครับ
ช่วยด้วย ปล่อย จะบอกให้ปล่อย
สมมติว่าสถานที่นี้เป็นแดนประหารชีวิตของเธอ เนี่ยครับจะถึงจุดจบหรือไม่ครับ เป็นคำสั่งของพระสวามีองค์อนุรักษ์
ให้เวลาห้านาที สั่งเสียเลย ทำใจซะด้วย
เจ้าขัดเตีย น้ำตาไหล จะมีใคร เห็น อก เจ้าขัดเตีย น้ำตาต้องตก ในหัวอกกลัดน้อง ขอ ยกมือคารวะ ขอ ให้ คุณพระคุ้มครอง
หมดเวลาของเธอแล้วคติยา
ฉันไม่ทำ
เอาหัวสีกับเราด้วยเลย
เป็นเวลาเดียวที่องค์อนุราชครับ นี่ครับมาทันเวลาพอดีนะครับ เอาเฮ้
ตัวได้ไหมคะ
เฮ้ย อนุราช นี่ยังไม่ไปอีกเหรอวะ
จะไปได้ ก็ต่อเมื่อลิเกเลิกเท่านั้น ตอนนี้ลิเกยังไม่เลิกยังไปไม่ได้ ถ้ากูจะไปตอนนี้ก็ต่อเมื่อเอาหัวกูไปด้วย
เฮ้ย ถ้ามึงจะเอาหัวกูไปด้วย มึงคงไม่ได้กลับบ้านแล้ววันนี้ฆ่ามัน
ได้ ลองดู
และแล้วทองหยิบกับทองหยอดก็สู้แล้วครับเฮ้ย โอ้โห นี่ครับตอนนี้ส่วนทางด้านองค์หญิงขัตติยาครับ
พัทยา
มาพบกับองค์อนุราช
จะฟังพี่นะ เอาลูกไปคนหนึ่ง แล้วก็ทิ้งไว้กับพี่สักคนหนึ่งจะหนีไปก่อน
ฉันฝากลูกด้วย
และถ้าเกิดไม่ตายก็ให้เจอกันอีก
สายเลือดของเธอเป็นชายทั้งคู่ครับ
รีบหนีไป ไม่ต้องห่วงพี่
ต่างแบ่งกันไปคนละคนครับ มาแล้วครับตอนนี้เฮ้ย
มึงหนีไปไหนไม่รอดแล้วเว้ย มึงนี่แหละที่จะตายที่นี่ เตรียมตัวได้
เฮ้ย โอ้ยครับ องค์อนุราชครับก็ถูกทำร้าย ส่วนองค์หญิงขัตติยาครับพาราชบุตรหลบหนีมาอีกด้านหนึ่งครับ หนียังไงก็ไม่พ้นครับเอาแล้วครับสองรุมหนึ่งครับตอนนี้ไม่ต้องใช้อาวุธเลยครับ ใช้มือเปล่าเลย
จะไม่
เอาครับ
ทำอะไรแม่ ไม่กลัวแล้ว
เมื่อถึงคราวตนบอกก็ต้องสู้กันแทบตายครับเอาแล้ว เอ โอ้โห โอ้โห เขาดาวร้ายนะ เอาแล้วครับท่านผู้ชมที่รัก จะสู้ ตายได้ครับแล้วจับศีรษะของเธอกระแทกกับแม่หินครับท่านผู้ชมที่รัก จนนางสลบเลยครับ ใช้ นี่ครับพี่น้องขนาดกระเทยตัวใหญ่ๆมันได้จับก้อนได้เลยครับ จะอะไรกับผู้หญิงตัวน้อยๆเก่งกับผู้หญิงจังเลยนะไอ้แม่เยอะ นี่แทนครับท่านผู้ชม ส่วนทางด้านขัตติยาครับ ตอนนี้สมองของเธอ ได้รับความกระทบกระเทือนหนัก ความจำของเธอจะเหมือนเก่าหรือไม่ครับท่านผู้ชมที่เคารพ
รู้ตัวว่าไม่ตาย ว่าไม่ตาย วายชีวัน ใคร มาช่วย เรานะ โอ้ย ที่รอดตาย โอ้ย ปวดจังเลย โอ้ย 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 เลี้ยวซ้ายและขวา และขวา ถ้าตาลายมันปวดเสียจน จะขาดใจ โอ้ย ใครช่วยที
สายตาหน้าสงสารชีวิตของเธอ ยังตกใจยังหวาดกลัวไม่หายครับ
มองอะไรกันเนี่ย
เอามาดูเกงหนู
ไม่เคยเห็นนางเอกปากเบะเนี่ย อย่าทำนะกลัวแล้ว
มองเห็นลูกเอาแล้ว
นะ ลูกจ๋า ลูก ลูกอีกลูกหนึ่งอ่ะแม่มีอีกลูกหนึ่ง
บางครั้งความจำของเธอก็จำได้ว่าครับ ว่าลูกของเธอยังมีอีกคนหนึ่งครับ ก็ผ่านแรงกันไปเรื่อยๆครับพี่น้องชะตา